สวัสดีค่ะมื้อนี้พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์จะไปตามเลข
เลขเสี่ยคม
เสี่ยคมเนาะพ่ออุทิศเนาะ
กำลังขี่รถมาขับรถมานี่ล่ะ
ไปเบิ่งว่าเพิ่นจะอยู่บ้านบ่น้อ
เพิ่นสิอยู่บ้านอยู่เฮียนหมอสนี่ขี่
เพิ่นได้ยังเลขต่องวดนี่แม่จ้ะ ก็เลยพากันมา
ทั้ง ทั้งฝนก็ตก
ฝนกระตกมานำทาง งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนาะพ่ออุทิศเนาะ
ว่าสิไปตามเพิ่นโศกเพิ่นหมานนี่ล่ะเสี่ยใหญ่เพิ่นนี่ล่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งว่าอัน เพิ่นสิให้เฮาตัวใดงวดจั่งใดก็จับตามองเบิ่งดีๆเด้อค่ะคือว่างวดที่แล้วเพิ่นก็ถือคือเก่าแม่นบ่จ้ะพ่ออุทิศ
โอ้ยเพิ่นถือบักอย่างหลายคือเก่านั่นล่ะ
เพิ่นถืออย่างหลายคือเก่าเนาะเพิ่นก็มีที่มาที่ไปของเพิ่นนี่ล่ะจ้ะ
มันมาช็อตสุดท้ายเนาะเพิ่นว่ามักเลข
เดี๋ยวพ่ออุทิศจะลงไปถามเพิ่นมาฮอดแล้ว นี่เด้อจ้ะพ่ออุทิศก็ลงไปถามเพิ่น เพิ่นอยู่บ้านบ่บุนี่คือเห็นตาลูกเพิ่นขายของอยู่หั่นจ้ะ เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังอยู่เนาะแม่พิมพ์แนมเบิ่งอยู่นี่ อยู่บ่น้อเสี่ยเอ้ยพอได้ไปเป็นแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี แหน่จ้ะ พอสิมีโชคมีลาภนำเพิ่น งวดที่แล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ถูกคือเก่าเนาะจ้ะ เพิ่นก็ได้ทุนคืนอยู่แล้ววะเพิ่นก็เป็น ถูกเลข เลขวิ่งนำแน่เพิ่นว่า จ้ะ บ่เห็นซ้ำ พ่ออุทิศไปถามเพิ่นว่าจั่งใดบ้านพ่ออุทิศ
เพิ่นนั่นมีแต่เมียเพิ่นอยู่ เพิ่นบ่ทันได้ได้อยู่เลข อีกจักสองสามมื้อเพิ่นว่าจั่งสิได้
อืมก็เลยมาก็เลยบ่เห็นเพิ่นซ้ำเนาะคือว่าเพิ่นไปอัน
บ่เห็น เพิ่นไปเอาให้เลขนี่ละเพิ่นไปหาเลขเพิ่นไปหาเที่ยวหาหยังนำหมู่นำพวกเพิ่นนั่นล่ะ
ไปเอาตัวดีมาแม่นบ่จ๊ะ
เออมีแต่ลูกกับ แฟนเพิ่นอยู่
ขายของอยู่หั่นเนาะจ้ะ บ่เป็นหยังเด้อจ้ะเดี๋ยวจั่งใดก็จะติดตามมาเว้าสู่กันฟังอีกคือเก่านั่นล่ะแต่ว่ามื้อนี้ แม่พิมพ์ก็จะลงเลขซอสเด็ดให้เบิ่งคือเก่านั่นล่ะมาตามเสี่ยคมบ่ทันได้ก็ได้เนาะพ่ออุทิศเนาะ
ไปหาเพิ่นพ้อยหายคิดฮอดจั่งซี้นะ
มาบ่เห็นเพิ่นก็เมื่อเท่านั้นตัวจ้ะ เดี๋ยวจั่งใดก็จั่งโทรมาก็ได้ดอกพ่ออุทิศเฮา พอดีขับมาเรื่อยๆจั่งใดแล้วว่าสวนกันกับรถอ้ายฮักเสี่ยคมเด้อจ้ะ แต่มาดีใจหลายเถอะเนาะบัดนี้เพิ่นเห็นกันแล้วเดี๋ยวมาถามกันเบิ่งจ้ะ
หนาบอกเลยว่าไอ้บอกให้มาเขาได้มาตัวใดตัวใดเลยเออ
ใกล้
เพราะว่า ไอ้อ่อนได้สามสามเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดมันมันน่าจะไปออกเจ็ดสองนี่ หนาบอกเลยว่าไอ้บอกให้มาเขาได้มาตัวใดตัวใด
ใกล้ใกล้มือว่าอ้ายเฮ็ดจังได
อ่าเขาไปเอาน้ำปูลือมานี่เขาไปเอาน้ำปูลือมาเท่าใดนะไอ้ที่บอกให้เลยเออ เพราะว่า ไอ้อ่อนได้สามสามเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดมันมันน่าจะไปออกเจ็ดสองนี่ โอ้ยยังบอก
มามาเร็วอยู่แม่นบ่
เออ มาเร็วแต่ว่าเขาบ่บอกไผ
บ่ เออนั่นล่ะโอ
เอ้ย ไป้หาอายุปากทางก็ได้
เออเออเออจังซั่น
ฮู้เบิดเขาไปเอาตัวใดมาฮู้เบิดบอกซุมื้อนี่บอกแล้วมันเคลื่อนเขาว่า
เออนั่นล่ะ ไอ้ในล่ะเนาะ
เออ เดี๋ยวบ่ยาก
ห้าหกเว้ากับตาแหลมมื้อ
บักคมเนี่ยมันมักเลขศูนย์
อืมอืมอืมนั่นล่ะ
มันมักเลขศูนย์แต่ว่าเขาบ่เอาศูนย์สามเขาไปซื้อศูนย์สอง
เพิ่นเพิ่น
เขาว่ามันสิออกตัวเก่าเออ
เออ
ว่าเก้าศูนย์สองน่ะจนว่าเจ้ามือโบราณน่ะซื้อไปอ่ะ
งวดบางกี้เนี่ย
สองพันคูณสองพันเขารับร้อยห้าสิบคูณร้อยห้าสิบอ่ะ
ไป
ศูนย์สองสองศูนย์เขาอัดตัวละ
<laughs> งวด มาละไปงวดนี่
ยัง
ยังบ่
เออเดี๋ยวได้เดี๋ยวบอก
โอเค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 เดี๋ยวผมไปหาปลาอยู่หนทาง
เออเออเพราะว่า เออเออโอเคเพราะว่าสั่นประตูว่าอันเลขแบบอุทิศได้มาหกหาเลขเจ้าคมเออ
บ่ได้อัน อันน้องไส้สิเขามาหาอยู่วางสิเออเออเนาะ
เอ้ยบ่ยากบ่ยาก โอ้ยเขาได้มาตัวใดบอกคมยังเพิ่นหูไอ้หูแล้ว
เออ อืม
เออ
ครับครับ
อันความจริงแล้วผู้แปลเลขแม่นี่อ่อนใกล้แจง
โอ้
โอเค
ครับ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 
มาก็บ่พ้อเสี่ยคม แต่ว่าพ้ออ้ายฮักเพิ่นโตจริงเสียงจริงเลยเด้อจ้ะแม่พิมพ์กับพ่ออุทิศดีใจแฮงจ้ะ เลขอ้ายฮักเพิ่นก็ลงให้เบิ่งแล้วล่ะ แต่ว่าถ้าเลขเสี่ยคมมานี่บ่ยาก ป๋าเพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวเพิ่นจะอันบอกดอกเสี่ยคมเพิ่นก็ได้มานี่มีอ้ายนั่นล่ะฮู้ก่อนเพิ่นว่าจ้ะ เดี๋ยวจั่งใดก็จะตามต่อมาเล่าสู่กันฟังแบ่งปันกันเนาะจ้ะมื้อนี้ก็เอาเลข วงในก่อนเด้อจ้ะ วงในกระแสมาแรงคือเก่าจ้ะ เป็นตาออก เบิ่งย้อนหลังไปว่าออกบ่อยที่สุดเด้อจ้ะ มีตัวใด ห้าหกหนึ่งเด้อจ้ะ ออกสองครั้งแล้ว หกเจ็ดสี่ออกหนึ่งครั้งเนาะค่ะ ประจำเดือนกรกฎา สองตัวก็มีหกหก ออกแปดครั้งจ้ะ สองแปดเจ็ดครั้ง สองหกสิบเอ็ดครั้งจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ จับตามองมึงดีๆ งวดวันที่หนึ่งนี่ จะมาบ่จ้ะ จะออกย้อนไปคือเก่าบ่ตามเบิ่งสถิติเด้อค่ะ ห้าหกหนึ่ง หกเจ็ดสี่ นี่ล่ะจ้ะ ลงให้กันเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมเด้อจ้ะ ไปหาเสี่ยคมก็บ่เห็นเพิ่น ก็เลยได้เลขมงคลออกบ่อยครั้งให้เบิ่งกันจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ ห้าหกหนึ่ง หกเจ็ดสี่ เลขสองตัวก็มีหกหก สองหก สองแปดเด้อจ้ะ จับตามองเบิ่งดีๆ เดี๋ยวเลขเสี่ยคมเด้อจ้ะพี่น้องเฮาก็จับตามองเบิ่งดีๆ ตามต่อกันดีๆเด้อจ้ะงวดที่แล้วเพิ่นก็ได้คือเก่าได้จ้ะเลขเพิ่นก็มาล่าสุดอีกนั่นละ แต่ว่าบ่ายสองแล้วเนาะจ้ะก็เลยบ่เว้าสู่กันฟัง แต่ว่างวดนี้ก็จะขอเพิ่นคักๆเด้อค่ะ ขอผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านนั่นล่ะจ้าจังใดก็แบ่งปันให้ช่องพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์เลยเด้อจ้าเด้อ ขอให้มีบุญหลายๆ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อจ้าทั้งสองท่านเลยเด้อค่ะพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ก็ดีใจหลายเนาะที่เพิ่นแบ่งปันมาในช่องเฮาจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ